โอ้โห
มาแล้วจ้า มังคุดและลองกองสดๆจากสวนเลยนะเนี่ย
น่าทานจังเลยค่ะนะจอย
นั่นสิครับ
สงสัยว่าจอยเนี่ยต้องมีเคล็ดลับในการปลูกมังคุดแน่เลยใช่ไหมเนี่ย
ก็ใช้สารละลายไหมละค่ะ
สารละลายไหมเหรอคะ เอ๊ะก่อนหน้านี้เนี่ยหนูเคยได้ยินแต่ผงไหม มันเหมือนกันไหมคะ
ไม่เหมือนกันหรอกจ้า สารตัวเนี้ยทำหน้าที่คล้ายฮอร์โมนพืช หรืออาหารเสริมให้แก่ลูกมังคุด แถมยังยืดอายุการเก็บรักษาลูกมังคุดน่ะได้นานขึ้นด้วยนะจ๊ะ
พี่แอร์รู้ได้ยังไงเนี่ย
อ้าว ก็พี่เคยถามพ่อไง เขาบอกว่าผงไหมเนี่ยนะ สามารถนำไปใช้ทำเครื่องสำอางได้ด้วย
ผงไหมเนี่ยนะทำมาจากโปรตีนจากใยไหม ทั้งในส่วนของรังไหมแล้วก็เส้นไหม ผงไหมเนี่ยมีประโยชน์มากมายเลยนะ ทั้งในการทำเป็นอาหาร เป็นเครื่องสำอาง อาหารเสริมสุขภาพ เครื่องดื่ม รวมไปถึงวัสดุทางการแพทย์ แล้วก็เป็นสมุนไพรอีกด้วยนะ
โอ้แล้วขั้นตอนในการผลิตสารละลายไหมเนี่ยทำยังไงเหรอครับ
ขั้นตอนนี้ค่อนข้างจะยากหน่อย เริ่มจากการนำเอาเศษไหมเนี่ยนะมาฉายรังสีก่อน แล้วนำไปต้มด้วยเครื่องความดันไอน้ำจนได้สารละลายไหม จากนั้นก็นำมาเป่าลมร้อนเพื่อได้เป็นผงไหมออกมา เมื่อเป็นผงไหมแล้วเนี่ยนะก็นำมาฉายรังสีแกมมาเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ด้วยนะ
ฉายรังสีแล้วเหรอครับพ่อ
ใช่
สารละลายโปรตีนไหมเนี่ยนะ เป็นเทคโนโลยีนิวเคลียร์ที่บ้านเราเอามาใช้จนประสบความสำเร็จ จนได้มังคุดที่ผลใหญ่ ผิวมัน แล้วก็เปลือกบานแถมยังหวานจัดใจ แล้วก็ปลอดสารพิษอย่างนี้ยังไงล่ะ ที่เคยได้ยินว่าเกษตรกรเนี่ยนะ เอาไปพ่นในนาทำให้ผลผลิตเนี่ยเพิ่มขึ้นตั้ง 30%แน่
โอ้โห อย่างนี้ชาวนาเนี่ยก็ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำเลยสิ เออ ดีนะ
ดูอย่างนะจอยสิ
รวยซะ
เออ
โอ้ยงั้นเดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่านะจัดการเอาลูกนี้ดีกว่า ลูกใหญ่ดี
สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ องค์การมหาชน